ยามเย็นวันที่หกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้ สบายๆครับ สำหรับคนรักเกษตร ผมจะพามาดูเตาถ่านที่ผมได้เตรียมไม้เผาถ่าน เตาถ่านนี้มันสามารถ แปลงจากเศษไม้ ให้มันเป็น มีมูลค่าเกิดขึ้น เราสามารถทำเก็บไว้ใช้งานเองก็ได้ถ่าน แล้วก็ที่เหลือเราก็อาจจะได้ขาย มีรายได้เข้ามา จากเศษไม้ที่เหลือใช้อย่างนี้ครับ มาดูสิครับ เนี่ยไม้ที่ผมจะเป็นวัตถุดิบในเผาถ่าน นี่ก็กระถิน นี่ก็เศษไม้ยูคาเนี่ยครับไม้ยูคาเล็กๆเนี่ยเศษไม้เนี่ยที่เป็น กิ่งไม้ที่อยู่ในสวนเราเนี่ย กระทงกระถินเงี้ย เนี่ยเศษ อันนี้ก็ไม้สะเดา มันสามารถแปลงรูปได้ขายของสามารถแปลงเป็นเป็นรูปถ่านได้เลยครับมาดูต่อครับ มาเดินดูเลยเพื่อนๆครับ นี่ นี่ไง กิ่งยูคาที่ ที่มันไม้มันหักที่มันล้มลงมา ผมก็จะทอนทอนทอนตัดแล้วก็เตรียมเผาถ่านพรุ่งนี้ผมจะเผาถ่านครับพรุ่งนี้ นี่ครับไม้เศษไม้นี่เผาถ่านได้หมดเลยเนี่ยครับ นี่ นี่ครับเตาถ่าน เนี่ยพรุ่งนี้ก็สามารถเปิดได้แล้ว เตาแบบ เตาแบบนี้ เตาแบบนี้เขาเรียกเตาผีนะครับ พรุ่งนี้ก็ได้เปิดเตาถ่านแล้ว นี่ นี่น้ำส้มควันไม้ น้ำส้มควันไม้ เตาแบบนี้ง่ายๆไม่ยากเผาง่ายแล้วได้ได้น้ำส้มควันไม้เยอะด้วย ผมจะเทียบเคียงว่าเนี่ย การเผาถ่านนะมันจะได้วัสดุวัสดุดิบจาก เศษไม้ที่เราเหลือใช้เงี้ย ที่ในไร่ในสวนเราที่มันเนี่ยตัดกิ่งอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยเราก็มาเผามาเผาถ่านได้ ไม้ยูคาเศษเศษ เนี่ยกระถินกระถินที่ได้เยอะ เนี่ยมีแต่เศษไม้ทั้งนั้นเลย เป็นประโยชน์นะครับไม่ทิ้งเราจะทิ้งเลยไปเผาทิ้งถ้าเผาทิ้งไป มันมีประโยชน์เรามาเผาไปแปรรูปไปเป็นเผาถ่านเป็นเตาถ่าน เตาลูกเตา เตาลูกเนี้ยเผาต่อละครั้งผมจะได้มีรายได้ พันห้าร้อยบาท โดยประมาณ เผาถ่าน เปิดเตาถ่านออกมาผมจะได้เก็บถ่านใส่กระสอบได้แปดถุงนะครับเนี่ยครับ นี่ครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ในเตาในแต่ละครั้งที่ผมเผาถ่าน ผมจะได้ถ่านอยู่ทั้งหมด แปดกระสอบ ถุงปุ๋ยนี่ครับ ถุงปุ๋ยสามสิบกิโลเนี่ยครับ เนี่ย สามสิบกิโล ผมจะได้แปดถุงปุ๋ย ถุงปุ๋ย ในแต่ละถุงปุ๋ยหนึ่งน่ะผมจะขายเฉลี่ยโดยที่เฉลี่ย ขายถุงละร้อยสี่สิบบาท แปดถุงแปดถุงปุ๋ยผมจะได้เงินอยู่เนี่ยครับจะได้เงินอยู่หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบบาท โดยประมาณนะครับที่ผมขายราคาที่ร้อยร้อยสี่สิบ จากการที่เหลือผมเหลือเก็บไปใช้เอง แล้วก็น้ำส้มควันไม้ น้ำส้มควันไม้ น้ำส้มควันไม้ครั้งหนึ่ง ที่ผมจะได้นะครับ น้ำส้มควันไม้ที่ผมเผาถ่านครั้งหนึ่งจะได้อยู่ ห้าประมาณห้าลิตร เฉลี่ยลิตรผมขายลิตรละร้อยผมจะได้อยู่ห้าร้อย รวมกับถ่านที่ผม รวมกับถ่านที่ผม เผาด้วย ถ่านที่ผมขายที่ผมเผามาแปดถุงปุ๋ย เป็นเงินหนึ่งร้อยหนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบบาท บวกกับน้ำส้มควันไม้ห้าลิตรลิตรละร้อยเป็นห้าร้อยรวมกันก็เป็น หนึ่งพันหกร้อย ยี่สิบบาท เตาเตาหนึ่งที่ผมเผาถ่านได้ผมจะได้เงินทั้งหมด หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบบาทโดยประมาณ ถ้าน้ำส้มควันไม้ได้มากกว่านั้นก็ได้มากกว่านั้น หรือว่าถ่านเราได้เผาได้เยอะขึ้นเราก็ได้ เยอะขึ้น นี่ครับ มัดรายได้มาจากเศษไม้ทั้งนั้นเลยเราไม่ต้องไป เราไม่ต้องหาเศษไม้ให้ยาก เราแค่ดูใกล้ๆตัวตัวเราเรามาเผาเป็นแปรรูปเป็นถ่านได้นี่ครับลงถ่าน อันนี้ก็ถ่านถังสองลิตรครับ สองลิตรครับ หัวโนดิชน <laughs> สองลิตร อันนี้ผมก็ใช้งานอยู่แต่ว่าผมยังไม่ได้ใช้แล้วผมจะ ทยอยเผาตรงล็อตนี้ก่อน แล้วก็มาดูครับเนี่ยเศษ เศษ เศษถ่านนี่ครับเนี่ย ผมก็ไม่ทิ้งนะผมเอามาเป็นผมหมักเป็นปุ๋ย หมักเป็นปุ๋ยได้เลยเนี่ย ผมจะเอาไปใส่ต้นมะยมไอ้ต้นมะนาว ในหน้าแล้งนะคือเขาจะอมน้ำอมความชื้นได้ดีแล้วมะนาวจะชอบอยู่ความชื้นรดน้ำครั้งเดียวมะนาวจะอยู่ได้นานมาดูครับ นี่ครับมะนาว มะนาวพันธุ์นี้เป็นพันธุ์แป้นมะลุดแม่แป้นแม่อุดกกับพันธุ์แป้นสุประเสริฐที่ผมตอนกิ่งมาจากชลบุรีที่ผมก่อนที่ผมจะมาอยู่ เนี่ยความชื้นจะอยู่อยู่กับตรงนี้ได้นานเลย มีประโยชน์ครับถ่าน เราได้ประโยชน์ใช้มันด้วยเอาใส่ต้นมงต้นไม้ที่เราปลูกไว้เยอะแยะ เนี่ย อันนี้พันธุ์สุประเสริฐครับ สุประเสริฐสุประเสริฐแถวนี้สุประเสริฐ สุประเสริฐอันนี้ก็สุประเสริฐครับ แป้นสุประเสริฐ อันนี้แป้นแม่ลูกดกครับ ความใบจะแตกต่างกันดูต้นโคนต้นครับ มันจะชุ่มชื้น อยู่ใน เป็นธาตุอาหารได้สบายเลย ใส่ต้นไม้อะไรก็ได้ต้นมะกอกก็ได้ ครับ เนี่ยประโยชน์ของถ่านครับ เยอะๆเลยในลูกเขา กำลังแต่ผมจะให้มันออกลูกตอนช่วงเดือนเมษาครับผมก็ไม่ค่อยรดน้ำเท่าไหร่ ก็ คลิปนี้ผม คลิปนี้ ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับผมจะไม่แนะนำการเผาถ่านที่มัน จากกิ่งไม้ที่เราเศษกิ่งไม้ที่เราเหลือใช้ในไร่ในสวนมาแปรรูปเป็นถ่าน แล้วสร้างมูลค่าสร้างรายได้ให้เรา แล้วก็เก็บเศษถ่าน ใช้เป็นปุ๋ยหมักได้ครับ ขอขอขอบคุณครับ